สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับแม่นายมาแชร์อีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้แม่นายก็มีเคล็ดลับดีๆมาฝากเพื่อนๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่มีผิวหน้าหมองคล้ำผิวหน้าไม่ขาวกระจ่างใสนะคะ และที่สำคัญนะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องฝ้ากระและจุดด่างดำแล้วก็ริ้วรอยต่างๆ รอยเหี่ยวย่นรอยตีนกาต้องไม่พลาดคลิปนี้เลยนะคะ เพราะว่าคลิปนี้นะคะแม่นายจะมาชวนเพื่อนๆทำครีมมาร์คด้วยผลมะละกอนะคะซึ่งมะละกอนะคะจะมีวิตามินซีที่ค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็เอนไซม์ตัวหนึ่งนะคะ จะช่วยทำให้ผิวเราขาวกระจ่างใสขึ้นนะคะ และสำหรับสูตรนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถทำเองได้ที่บ้านได้ง่าย ๆเลยนะคะ ก่อนที่จะไปชมคลิปเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามแม่นายรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นายด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมและวิธีการทำได้เลยค่ะ
ส่วนผสม ส่วนผสมอย่างแรกนะคะ เราจะใช้เป็นมะละกอนะคะ ใช้มะละกอสดนะคะ จะช่วยทำให้ลดปัญหาริ้วรอยนะคะ ลดฝ้ากระและจุดด่างดำทำให้ผิวเราขาวกระจ่างใสนะคะ และในมะละกอมีเอนไซม์ที่ช่วยขจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วให้หลุดออกไปได้ง่ายนะคะ อ่า เราจะใช้ไม่เยอะนะคะ ใช้นิดหน่อย มะละกอก็สามารถปอกแล้วเก็บไว้ในตู้เย็นได้นะคะ เวลาปอกเปลือกนะคะ ให้ปอกเปลือกเนื้อข้างนอกออกเยอะๆหน่อยนะคะ เพราะว่าถ้าเปลือกตรง ถ้าเราปอกบางเกินไปอย่างเงี้ยค่ะ เนื้อของมะละกอเขาจะแข็งนะคะ และเวลาเรามาบดเงี้ยค่ะ จะค่อนข้างยากนะคะ หรือว่าเพื่อนๆจะตัด เฉพาะใช้เฉพาะข้างในก็ได้นะคะ เราใช้เนื้อมะละกอประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะใช้เป็นผงสมุนไพรนะคะ ซึ่งตัวผงสมุนไพรสองตัวนี้นะคะ จะเป็นผงสมุนไพรธนาคารก็ผงสมุนไพรแก่นมหาดนะคะ ซึ่งสองตัวนี้นะคะ จะช่วยเรื่องรักษาฝ้ากระและจุดด่างดำโดยตรงอยู่แล้วนะคะ ซึ่งตัวผงสมุนไพรสองชนิดนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถสั่งซื้อได้ที่เพจแม่นายมาแชร์นะคะ ซองละ สามสิบห้าบาทเท่านั้นนะคะ นี่นะคะเราจะใช้เป็นผงแก่นมหาดหนึ่งช้อนชานะคะ ตัวนี้จะเป็นผงธนาคารหนึ่งช้อนชาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เติมน้ำผึ้งอีกประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ เพื่อจะทำให้ผิวเราเนียนนุ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ลดการอักเสบของผิวได้ดียิ่งขึ้นเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะนำมาบดให้เข้ากันเลยนะคะสำหรับมะละกอใครที่แบบแข็งๆนะคะ เพื่อนๆอาจจะใช้เวลาบดหรือกดนานหน่อยนะคะสำหรับสูตรมะละกอสูตรนี้นะคะ สามารถทำวันเว้นวันได้นะคะ เพื่อจะเป็นการผลัดเซลล์ผิวเราได้ดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็จะช่วยเรื่องลดฝ้ากระและจุดด่างดำได้ดียิ่งขึ้นนะคะสำหรับใครที่มีริ้วรอย รอยเหี่ยวย่นรอยตีนกาอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะค่อยๆตื้นขึ้นนะคะ ฝากนิดนึงนะคะ ใครที่หาซื้อผงสมุนไพรไม่ได้นะคะ สามารถกดสั่งซื้อได้ที่เพจแม่นายมาแชร์นะคะ หรือว่าลิงก์ใต้คลิปนี้นะคะ ซองละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะคะ เพื่อนๆสามารถไปกดสั่งซื้อได้เลยนะคะ
นี่นะคะพอเราได้ครีมมาร์กเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะเพื่อนๆสามารถทำตอนกลางคืนหรือว่าตอนเช้าก็ได้นะคะเพราะว่าสูตรนี้นะคะเขาจะไม่มีส่วนผสมของมะนาวแล้วก็มะขามนะคะ เพื่อนๆนำครีมมาร์กนะคะเพื่อนๆนำครีมมาร์กมาทาที่ผิวหน้าได้เลยนะคะ เรามาร์กอย่างนี้นะคะทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีถึง ยี่สิบห้า นาทีนะคะสำหรับใครที่มีฝ้าหนาๆนะคะหรือฝ้าแดดที่เป็นรอยๆเลยอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆสามารถทาโปะๆไว้หนาๆตรงนั้นได้นะคะและที่สำคัญนะคะแม่นายแนะนำเทคนิคอย่างหนึ่งนะคะให้เพื่อนนำมะละกอนะคะไปแช่เย็นก่อนที่จะมาทำสูตรนี้นะคะเพราะว่าจะทำให้แบบผิวเราอะค่ะชุ่มชื้นมากๆแล้วก็จะดูแบบกระชับยิ่งขึ้นนะคะเดี๋ยวเรามาดูผิวหลังจากที่ล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยนะคะว่าผิวเราจะเนียนขาวกระจ่างใสขนาดไหนนะคะเดี๋ยวตามมาดูกันเลยค่ะ อ่านี้นะคะผิวหลังจากที่ล้างเรียบร้อยแล้วจะสังเกตได้ว่าผิวอะค่ะจะมีความแบบเนียนนุ่มมากๆเลยนะคะแล้วก็ผิวจะดูแบบไม่ตึงเอียดอาร์ตด้วยนะคะเขาก็จะมีความแบบละเอียดทำให้แบบผิวเราอะค่ะเนียนเรียบยิ่งขึ้นนะคะสำหรับสูตรนี้สำหรับสูตรนี้นะคะเพื่อนๆสามารถทำวันเว้นวันได้นะคะที่สำคัญนะคะเพื่อนๆอย่าลืมทาครีมกันแดดทุกๆวันด้วยนะคะเพราะว่าครีมกันแดดจะช่วยปกป้องผิวเราจากแสงแดดนะคะไม่ทำให้แบบผิวหน้าเราหมองคล้ำแล้วก็และก็ไม่ทำให้ผิวหน้าเราเกิดฝ้ากระและจุดด่างดำรอบใหม่ขึ้นมาด้วยนะคะหลายๆคนอาจจะพลาดตรงนี้นะคะว่าสำหรับคลิปนี้นะคะแม่นายหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นายได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้แม่นายขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ